เซเว่น
สวัสดีค่ะ
ไม่เอาไม่เตะกัน
ก๋วยเตี๋ยวไก่บุฟเฟ่ต์
เฮ้ยรองเท้าเหมือนกัน เอาไม่เหมือน
สไปเดอร์แมนเหมือนกัน
ไม่ใช่ อันนี้มันไม่ใช่อันนี้มันสไปเดอร์แมนนี่ไม่ใช่ ก็ตอนแรกกอย่าจะเอาสไปเดอร์แมนเปียให้
ข้าวมันไก่
อ๋อ
เฟ่ห้าสิบ
ดูดิแม่
กอย่า
เก้าบาท
จะกดน้ำ
ป้านี้พูดรู้เรื่องหน่อยดิเอามาชิมหน่อยได้ไหม อ่ะ ใครดื้อใครดื้อป้านิตีนะ สวยกระเป๋าใบนี้อยาก
อืม ไม่น่ากดมันเลย
อะไร
กินดูดิ
อืม
โอ้ยนั่งลง
น้ำผึ้งมะนาวอ่ะ
หนูกินน้ำยาล้างจานเลย
น้ำผึ้งมะนาวอร่อย
อร่อยเหรอ นึกว่ากินน้ำยาล้างจาน
แต่ว่าเขาใส่อะไรนัวๆชูรสเหรอ
ไม่รู้อ่ะ ไม่ชอบ
ใส่เกลือปะ
อืม
ก็เลยทำให้นัว
เหมือน กินน้ำยาล้างจานที่หนูใช้ ไม่ออกไปเข้ามาได้ข้างใน เข้ามาได้ข้างใน
โอ้รองเท้าสวยมากเลยอ่ะ โอ้โห เอาให้เอาให้พี่นิวได้ไหม ได้เหรอ
อืมต้อง
ปองปองปองเดี๋ยวป้าตี อุ้ยรำคาญว่ะ เออ ใจตังอะไร
แตงแตง
จ่ายไปตั้งนาน
แตงแตง
ยาย่า ยัง
มันจะลากกันทำไม
ไม่เอา ยัง เออมันก็คิดได้นะทำเอาเหล็กมาเชื่อม กับเหล็กของ อะไรวันวันวันไม่มีโทรบ้างเหรอ
แมลงวันด้วย
อ๋อ ยายะ
เหลือแค่นี้ปรับไหม
ปะ
ปรับกรณี
เนี่ยโบ กินให้หมดของลูกเธอ
พริกมันเผ็ดเผ็ดไหม
อ่ะยายะอุ้ยเก่งอ่ะหมดแล้ว
พี่โบ้
อ่ะปะ
จะเอาน้ำนั้นทำไมไม่บอก
จะให้เนี่ย
เออ
อือหือ
คือเผ็ดพี่น้อง
ผักป้ามา